สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเข้าครัวทำเมนูปลาร้าทอดกับอ้อมกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ ก็จะมีปลาร้านะคะ ใบมะกรูด กระเทียมพริกแห้งนะคะ แล้วก็ แป้งกับผสมกับไข่นะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับที่จะ ชุบเพื่อที่จะทอดนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะนำสมุนไพรไปทอดให้กรอบๆหอมๆเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำปลาร้านะคะ ชุบกับแป้งไข่ที่เตรียมเอาไว้นะคะนำมาทอดค่ะ เราก็จะทอดทีละด้านนะคะ จนได้ที่เราจะกลับ ด้านนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาเหลืองๆนะคะ น่าทานแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปลาร้าทอดของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ทานกับข้าวเหนียวค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไปค่ะทุกคนไปจ้ำข้าวเหนียวกันค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ